นี่คือต้นทุนจากธรรมชาติที่มีคุณค่า คุณค่าที่ส่งต่อมาจากรุ่นสู่รุ่น เป็นภูมิปัญญา ปัญญาที่ในอนาคตใช้สร้างรากฐานความสุขของชุมชน ให้ชุมชนมีโอกาส โอกาสบนผืนดินที่อุดมไปด้วยศักยภาพ ธรรมชาติที่สมบูรณ์ การทอผ้าเล่าเรื่องราวเอกลักษณ์แห่งต้นน้ำเลย สัมผัสเสน่ห์ที่ไม่เหมือนใคร จากหัวใจฝ้าย ผ้าฝ้ายขุนเลย คุณค่าดีๆ ที่โดดเด่น สร้างสรรค์ ด้วยการคัดสรรดอกฝ้ายจากพื้นถิ่นที่มีอยู่ ใช้ประโยชน์เพิ่มมูลค่า การทอผ้าสร้างสรรค์ลวดลายที่สะท้อนภูมิปัญญาอันล้ำค่า ด้วยเครื่องมือที่เริ่มจาก อิ่ว ปุ๋ยฝ้ายที่ตากแห้ง ขั้นตอนนี้ใช้แยกเมล็ด เนื้อฝ้ายที่แยกเมล็ดออกมา ดีดด้วยกงที่ทำจากไม้ไผ่ปลายเรียวผูกเชือก แล้วมาลอฝ้ายด้วยการกลิ้งบนฝ่ามือ นำมาเข็นด้วยเครื่องมือที่เรียกว่าหลา ดึงออกมาเป็นเส้นด้าย เปียฝ้ายโดยใช้ไม้เพื่อให้ได้ขดฝ้ายนี้เรียกว่าใจฝ้าย การฆ่าฝ้ายเป็นการทำให้เส้นฝ้ายแข็งแรงไม่ขาดง่าย นำมากวักหรือกรอด้ายม้วนเก็บสำหรับใช้งาน จัดเรียงด้ายให้เป็นแถวพับไปมาเรียกว่าคนด้าย เตรียมนำไปทอ ชุมชนที่นี่ได้สืบสานมรดกภูมิปัญญาการทอผ้าเป็นศิลปะและวิชาชีพที่ครอบคลุมจิตใจและวิถีของคนในชุมชน ผ่านความเป็นเอกลักษณ์และคุณภาพที่หลากหลาย ผ้าฝ้ายขุนเลยถูกถักทอด้วยความปราณีต ใช้เทคนิคการทอผ้าที่เป็นผลมาจากความรู้และประสบการณ์ ย้อมสีด้วยการสกัดธรรมชาติที่บริสุทธิ์ สร้างผลิตภัณฑ์ที่ทรงคุณค่าและสวยงาม ผ้าฝ้ายขุนเลยไม่เพียงแค่มีคุณค่าดีๆในระดับชุมชน ยังได้รับโอกาสสร้างชื่อเสียงในต่างแดน มุ่งสู่ผลิตภัณฑ์ชั้นเยี่ยม การทอผ้าฝ้ายไม่เพียงแค่สร้างเศรษฐกิจให้กับชุมชน แต่ยังสร้างโอกาสให้คนรุ่นใหม่ โอกาสได้กลับบ้านมีงานทำ โอกาสในการเติบโตคู่กับชุมชน เพราะนี่คือโอกาสที่เกิดขึ้นจริง เป็นคุณค่าของภูมิปัญญา ต้นน้ำเลย ด้วยดินที่อุดมด้วยแร่ธาตุ เราได้เมล็ดข้าวที่มีอัตลักษณ์ เป็นสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ ที่ปลูกโอกาส ปลูกมูลค่า ปลูกรักให้คนในชุมชน เราเชื่อว่ามรดกทางภูมิปัญญาที่ทรงคุณค่า เป็นความภูมิใจของคนไทย ที่ได้ผสานสร้างผลิตภัณฑ์และส่งต่อจากรุ่นสู่รุ่น BEDO เรายังคงมุ่งมั่นที่จะสร้างโอกาส สร้างอาชีพและเพิ่มรายได้ สร้างเศรษฐกิจให้กับชุมชน เป็นการผสานสร้างชีวิตที่ดีสู่อนาคต